ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกช่องทาง นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่4นะครับ4ธันวาคม2568นะครับเช่นเคยครับผมอุดมพรเทรคเตอร์ครับมีรถมาให้พี่น้อง ได้ชมนะครับมาให้พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังบ่หารถบ่ทัน มีรถใช้งานใช้การใช้งานนะครับที่กำลังหารถอยู่ครับเตือนเขาว่าเจอคลิปนี้นะครับ เป็น L3608 นะครับดีที่เป็นตัวคานโค้งนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี54นะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดี นะครับขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีขายตามสภาพนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีจดทะเบียนปี54เล่มทะเบียนจุดโอนครบนะครับ ด้านหน้าผานพ่วนนะครับ มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้ากับผานพ่วนตาช่างนะครับใบมีดกับตาช่างนะครับเดี๋ยวสิพามาชมรอบๆคันนะครับนี่ ยางสภาพยางนี่ยางหน้าก็ไม่อยู่ครับยางหลังก็จะอยู่ประมาณ 50-60% นะครับใช้งานได้อีก หลายปีอยู่นะครับ รถนี่เครื่องดีเกียร์ดีนะครับบ่เคยตัดท่อนนะครับคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ นี่ตามสภาพนะครับบ่ได้ล้างนะครับเพิ่งมาถึงนะครับชั่วโมงขึ้นอยู่ 1,200 น่าจะบ่แม่นนะครับมันน่าจะขาดนะครับ สายไม้น่าจะขาดนะครับขึ้นอยู่พันกว่านะครับ รถบ่ผุนะครับ รถไม่ผุเบาะไม่ขาด ราคามีแตกนิดหน่อย นะครับขายตามสภาพนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับเป็นตัวคานโค้งนะครับจดทะเบียนปี54รถจังพันได้ล้างนะครับ แนมเมืองเดียวบ่มีรั่วซึมนะครับรถคันนี้จะมีตำหนิแค่เจ้าของเขาก็เอาสีพ่น นิดๆน้อยๆนะครับบ่ได้พ่นหมดนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับสีแดงนะครับไปล้างไปเช็ดออก เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับราคาถูกๆนะครับสำหรับท่านใดที่ยังหารถอยู่นะครับ ยางหน้ากับไม่นะครับยางหลังสภาพ 60% 50-60% ใช้งานได้อีกยาวๆครับ คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับเครื่องบ่เคยแกะนะครับ มาพร้อมผานพ่วน225e Pro นะครับ ผานใบเต็มนะครับทั้ง5ใบนะครับ โค้งสวยไม่มีเชื่อมมีดาม ถ่ายบ่มีรั่วซึมนะครับถ่ายก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ่ายดีอยู่นะครับ ตามสภาพนะครับมีเจ้าของคนเอาสีพ่นนิดๆน้อยๆนะครับสีแดง นะครับขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ ราคา 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทนะครับ ถ้าได้ราคานี้ส่งฟรี200โลนะครับราคานี้นะครับ 155,000 บาทถ้าได้ราคานี้ผมส่งให้ฟรีนะครับ200โลนะครับ 155,000 บาทนะครับ ส่งฟรี200โลนะครับ นี่นะครับ รถสวยๆนะครับ ว่ากับบ่สวยนะครับบ่พี่ รถกับบ่ค่อยสวยนะครับรถตามสภาพนะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีนะครับรถคันนี้เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ ไฟเฟยอยู่ครบนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีสภาพสีสันกะบ่ปานใดนะครับตามสภาพนะครับไปหารถไปใช้งานนะครับบ่ผิดหวังครับคันนี้เครื่องดีเกียร์บ่ฮอนนะครับเครื่องบ่ไอน้ำมาดันนะครับ 155,000 บาทนะครับ36นะครับ L3608 155,000 บาทนะครับ นานๆที่จะมีนะครับ 155,000 บาทนะครับ ด้านหน้าผานพวนหรือจะเอาลอตเตอรี่น้ำก็ได้ครับเพิ่มอีก 15,000 นะครับ 155,000 บาทนะครับด้านหน้าผานพวน นะครับร้านต่างอยู่บ้านแค้นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับสนใจโทร 064-404-9068 ครับ 064-404-9068 ครับรถบ่มีผุนะครับ รถไม่ผุเพียงแต่ยังพันในล่างครับเพิ่งมาถึงนะครับ ยังพันในล่างนะครับเพิ่งมาเมื่อคืนนะครับนะ155,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เป็น L3608 ปี54ตัวคานโค้งนะครับ เป็นตัวคานโค้งเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับนะ ร้านต่างอยู่บ้านแค้นดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนะรถพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวสิมาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่อง นิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องดีนะครับรถคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าสีสันบ่ค่อยงามนะครับ 155,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับคันใดราคาดีนะครับส่งฟรี200 โลนะครับ เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับ นะไฮดรอลิกดีนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ นะไฮดรอลิกขึ้นลงปกติไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ ไฮดรอลิกดีเลยครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ มาดูคานหลังนะครับ คานหลังขึ้นปกตินะครับบ่มีกระตุกนะครับ บ่ต้องเร่งเครื่องนะครับขึ้นปกตินะครับ เนี่ย นะ ครับ ขึ้นปกติจะพาไปเบิ่งไอเครื่องนะครับ เครื่องบ่ไอนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องบ่ไอนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ เครื่อง นี่เครื่องนิ่มๆนะครับเพียงแต่ว่าสีสันบ่งามครับ155,000 บาทนะครับส่งฟรี200 โลเอาราคานี้เลยนะครับส่งฟรีนะครับ ถ้ารถลงกะมารับเองได้นะครับสิลดให้นะครับ 155,000 บาทนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน four wheel ใช้งานได้ปกติครับไฮดรอลิกดีเกียร์ดี นะครับ เครื่องดีครับใส่งานยาวๆเลยครับถ้าผู้ใดบ่ ซีเรียสเรื่องความงามนะครับใส่งานยาวๆราคานี้ ถูกนะครับ แต่34แรงก็ขายกันอยู่150,000 160,000นะครับ3608 DT จดทะเบียนปี 54 นะครับ 155,000 บาท ส่งฟรี200 โลนะครับ เพิ่มเอาลอตเตอรี่ก็เพิ่มอีก 15,000 บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรี200 โลนะครับร้านตั้งอยู่บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ 064-404-9068 ครับ 064-404-9068 ครับ L3608 DT นะครับครับสำหรับที่นี่สวัสดีครับ